สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับเพจคนเหนือนะครับท่านครับวันนี้ผมมีข่าวการเสียชีวิตนะครับของนักปกครองนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับมาแจ้งคือญาติญาติมิตรสหายทุกท่านได้รับทราบนะครับ ท่านก็คือ ประหลวงจิตบังเงินนะครับหรือว่านายจิตบังเงินนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่ข้าวต้มนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ท่านได้เสียชีวิตไป เมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับคือ ตะวาที่ผ่านมานี้นะครับก็สาเหตุที่ท่านเสียชีวิตก็เนื่องจากว่าท่าน มีโรคประจำตัวนะครับก็ทำให้เสียชีวิตลงไปนะครับก็สำหรับประหลวงจิตบังเงินนะครับก็ เกิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่นะฮะก็สิริอายุท่านได้ หกสิบแปดปีนะครับท่านได้เสียชีวิตลงไปด้วยโรคประจำตัวนะครับดังนั้นนะครับผมเองก็ ในมีศักดิ์นะครับเป็นหลานของท่านนะครับก็จึงอยากจะ แจ้งข่าวสารให้กับ เพื่อนๆญาติๆแล้วก็ คนที่รู้จักสนิทสนมกันกับประหลวงจิตบังเงินนะครับได้รับทราบข่าวสารการเสียชีวิตของเปิ้นนะครับก็ ท่านจิตบังเงินนะครับก็สิริอายุได้ หกสิบแปดปีนะฮะท่านก็ เป็น ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะฮะจนกระทั่งมาเกษียณอายุราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะฮะก็นับสามปีนะฮะที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ ในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนั้นนะครับท่านก็ได้รับความ ศรัทธาความยอมรับการยอมรับนะครับจากหน่วย งาน ทางด้านการปกครองนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับศรัทธาจากพี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็ท่านก็ได้พัฒนา ขับเคลื่อนในการพัฒนาหมู่บ้านนะครับหลายๆด้านด้วยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ท่านก็ได้ มีผลงานของชุมชนก็คือได้รับชุมชนได้รับ ประกาศเกียรติคุณนะครับเป็นหมู่บ้าน ที่มีการรณรงค์ให้ประชาชน มีและใจส้วมที่ถูกสุขลักษณะ ครบทุกครัวเรือนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทางหน่วยงานราชการจึงได้ประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติคุณนะครับลงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับอันนี้ก็เป็นผลงานที่ได้รับประกาศออกมาเป็นอย่างทางการนะครับและก็ผลงาน ที่ท่านได้ทำนะครับไว้ก็ ในด้านการฟื้นฟู บวรพระพุทธศาสนานะครับโดยท่านประหลวงสมจิตบังเงินนะครับท่านได้เป็นแกนนำ ในการนำ พี่น้องชาวบ้านนะครับฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะครับบำรุงพระศาสนาณตีกูดงสมเปียงนะครับซึ่งเป็นกูเก่านะฮะทั้งท่าน ประหลวงสมจิตและก็ชาวบ้านชาวพุทธตีชุมชนหมู่ที่หนึ่งนะฮะก็ได้ร่วมใจกัน ที่จะ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เป็นศูนย์รวมจิตใจประกอบศาสนกิจสงฆ์แล้วก็เพื่อเป็นศูนย์รวมในการปฏิบัติธรรมของพี่น้องชุมชนชุมชนแม่ข้าวต้มนี้นะครับจึงได้ เป็นแกนนำในการลื้อฟื้น ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาที่นี้ให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนที่นี้นะครับดังตัวอย่างที่ผมจะให้ท่านได้ชม ผลงานของท่าน ต่อไปนี้นะครับเชิญชมครับ
พ่อเป็นเด็กๆแล้ว
นะ
เออ
การเป็นห้องอย่างเป็นช่วง
เออเป็นป่าบงป่าไผ่หมู่นี่เป็นป่าไผ่หมดอ่ะ
อืม แล้วก็มีครูอยู่นี่
เออแล้วเปิดมาอยู่นี่มีกูเก่าอยู่นี่กันขนาดเมื่อก่อนนี่พอต้นไม้กะดู
ครับ
พอต้นไม้ฮั่นเออ
เป็นไม่อย่างนั้น
เออต้นไม้อันนี้ต้นไม้เป็นบ่าไม่ช่อเชียนก็ไม่กอมมันออกไปใหญ่มือละหาไม่ทน ให้ทนทางนี้ถึงหู
แล้วที่จะได้มาบุกเบิกที่นี่พ่ออย่าง
อ๋อเพราะอีน้องนั่นมันเป็นเจ้าของตีนี่กะ แล้วก็จะมอบตีคือปล่อยกะสมัยนั้นอีน้องนั่นตายไปยะแล้วก็นี่เออปล่อยอย่าทำบุญหาอีกะมีการมีงานก็จะมาทำบุญอย่างเอี้ยกะ ต่อไปอีกะแล้วเอาปีอันน้องมา ช่วยกันนี่กะแล้วนี่ก็เออได้แล้วก็ประมาณอย่างวันนี้ทอดพระป่าเนี่ยนี่กะก็เชิญเปิ่นมาที่หูจักมาเคยกันนั่นน่ะอีกะ เออเนาะ แล้วก็กูนี่เป็นกูเก่านะแล้วก็แต่นี่ก็กำลังสร้างศาลาสร้างกุฏิ ดูเจ้าเพิ่งก็มาอยู่นี่พ่อมอีกอะ
อืม
เออพ่อก็ แต่งกุฏิเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สั่งมายะแล้ว อีดูตุพระพระประธานนี่กะ ขอแต่ห้องนี้ให้มันเช็ดก่อน แล้วก็ห้องนั้นก็ค่อยแปลงมันรุ่นแล้วก็กุฏิก็เช็ดแล้วจะฉลองความเดียวกันในวันที่เก้ามีนาเนี่ยบ่เฮ้ย
อืม
เออ
ก็ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มสร้าง เริ่มแรกมาก็ ยังบ่ถึงปีเตี้ยเนาะ เริ่มตั้งแต่เดือน ไอ้มีนา ปีนี้ ก็เริ่มสร้างพระธาตุ แล้วก็ตะตะกอนนี่ติดตั้นนี่ก็คือเป็นกูเก่า ของโบราณโบราณเปิ้น ก็อาตมาก็ได้มาจากพะเยามาเปิ้นนิมนต์มามาบูรณะปฏิสังขรณ์ เพื่อให้ศรัทธา จากทิศทั้งสี่มาบูชาเคารพนบไว้สักการะบูชา สืบต่อไปเจนลูกเจนหลาน แล้วมาเดียวนี้ก็ได้สร้างตั้งปุ้นก็ได้สร้างพระธาตุใหม่ เริ่มสร้างแล้วกำลัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่
นี่มาแม่เนาะก็คือตัวเปิงสิบสองราศีนี่กูเก่าไหนฮั่นผมก็ทำนี่แบดเออจะมีจื่อและจื่ออยู่เนี้ย เนาะ แล้วก็เพิ่นก็ปักตามสิบสองราศีวันนี้ถึงหอเจ้าตีตัวไอ้ฝุ่นเพิ่นก็เอาซิดฝุ่นฝุ่นเจ้าภาพอยู่ฝุ่นพอดีไป ทางไหนนี่อันไหนนี่จะเป็นซอทางนอกปุ่นจะเป็น ดนตรี
ครับก็ขอให้คุณงามความดีนะครับผลงาน กุศลกรรมต่างๆเนี่ยครับที่ท่านได้ ทำในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านก็ดีในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ก็ดีนะครับทางด้านการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาก็ดีนะครับขอให้ ขอให้คุณงามความดีเหล่านี้นะครับจงเป็นพลวปัจจัยนะครับให้ดวงวิญญาณของปหลวงจิตบังเงินนะครับจงไปสู่สุคติสัมปริยภพนะครับและก็ขอแจ้งทุกๆท่านนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมสวดพระอภิธรรมนะครับทุกๆคืนนะครับที่บ้านเลขที่สองร้อยหกสิบสี่บ้านแม่ข้าวต้มหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ทุกๆคืนนะครับตั้งแต่ คืน วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปจนถึงคืนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับก็มีกำหนดการพิธีฌาปนกิจศพนะครับณที่สุสาน บ้านแม่ข้าวต้มนะครับในวันพฤหัสบดีที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับก็ขอเรียนเชิญ ทุกทุกท่านนะครับมาร่วมพิธีและร่วมกันส่งดวงวิญญาณของปหลวงจิตบังเงินไปสู่สุคติ พร้อมๆกันนะครับขอเชิญนะครับ
หมู่ไปเป็นคณะเนอะครับไปกับเป็นทีมนะครับ ไหว้สาองค์พระธาตุ อ่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะนะครับ อ่าตลอดถึงองค์เทพเทวาที่ได้ปกปักรักษายังสำนักสงฆ์รานธรรมแห่งนี้นะครับ จงได้เล็งรู้จงได้เล็งเห็นนะครับพี่น้องศรัทธาที่ได้ร่วมทำบุญ